คือนี่คิดไม่ออกเลยว่าแปดคนสุดท้ายจะเป็นใครคือไม่มีคือตอนนี้แปดคนในใจก็คือไม่มีเลย
พอได้แบบเริ่มรู้จักก็แบบอยากรู้แล้วว่าแต่ละคนอะพอตอนที่เขาได้รับโจทย์
อืม
อืม
ให้ไปแสดงหรือโจทย์ต่างๆจะออกมาเป็นยังไง แล้วพี่ปิ๊กเนี่ยเขาเตรียมอะไรไว้แบบ train หรือมีบททดสอบอะไรบ้างในแต่ละ
ใช่ หรือเราจะตัดสินจากอะไรสิบสองคนสู่แปดการแสดงอย่างเดียวไหม
แล้วอะไรคือสิ่งที่พี่ปิ๊กเนี่ยต้องการ
ใช่
เราก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทราบไงเพราะพี่ปิ๊ก อยู่กับคนดีดพิณหรือเปล่า
คืออย่างน้อยเนี่ย
เขาต้องใช้ปิ๊กไหม
พี่ปิ๊กอะชาญฉลาดแต่เราอะไม่ฉลาด
อ่า อ่า หรือเราต้องมาลุ้นว่าพี่ปิ๊กจะพิกอะไรว้าว
ครับ
เลยพี่ปิ๊กใจเหมือนกับเราที่เป็นปักหมาปัก ปิ๊กปัก
อะไรเนี่ย ไม่คือ
อ่ะเธอไหนเธอพูดเธอพูด
คืออยากรู้แหละว่าเขาจะมี คลาสเขาจะมีแบบคลาส train
อื ม
เออ
การแบบมี train อะไรบ้าง
ข้อดีอย่างอย่างน้อยถ้าน้องๆหลายๆคนที่ไม่ได้ไปต่ออะแต่
อืม
เออ
สิ่งที่เขาเข้ามาได้เรียนรู้ในรายการเขาจะได้ติดตัวไป
อืม
อ๋อ
ซึ่งหลายๆอย่างที่น้องได้เรียนได้เวิร์กช็อป
เออ
คือเป็นสิ่งที่แบบผมก็เคยได้ไปเรียนมาบ้างแต่ว่า
อืม
อ๋อ
น้องๆอ่ะได้รับมันในระยะเวลาที่เร็วมาก
อ่า
แล้วครูดีทั้งหมดเลยนะ
ถูก